ที่เคยได้ยินไว้ที่ว่าหลวงพ่อไปเดินธุดงค์ไปเขาคิชกูฏป่ะ
เคยครับ
แล้วมันเกี่ยวมันหรือตำนานฤาษีนั่นคืออะไรมัน
เขาเล่นงานหลวงพ่อจนจนอ่วมอะจนจน
ได้ข่าวว่าตอนที่หลวงพ่อทำเต่าเรือนเนี่ยกำลังนั่งเสกอยู่เต่าเดินขึ้นมา
ใช่ครับ
จาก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 
จากที่ไหนก็ไม่รู้ครับอยู่ๆก็เดิน
เออ เดินมาตอน
ดุยดุยดุยมาแล้วก็มาอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ เช่าที่ไหวก่อน
อ่า
แล้วเกิดมรรคผลก็บอกท่านว่าถ้าค้าขายดีอะไรดีก็เดี๋ยวมาเช่าองค์ใหญ่ไปบูชาซึ่งก็มากลับมาเยอะมาก
อืม ส่วนมากก็จะมา ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องจ้าสุมาอี้นะครับรายการนักบุญพเนจรนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดบางพลีน้อยเหมือนเดิมนะครับขณะนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่ ตู้วัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับเราก็จะพามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยนะครับที่ ท่านได้ รจนาจารึกแล้วก็ รังสรรค์สร้างสรรค์มอบให้กับศรัทธาที่มาร่วมบุญนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เติ้ลนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับสวัสดีพี่เติ้ลนะครับเป็นลูกศิษย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่าแก่หลวงพ่อมาอยู่มายาวนานนะครับก็จะมาเป็นผู้ให้ความรู้ว่าหลวงพ่อได้ได้สร้างอะไรไว้ยุคไหนบ้างนะครับด้านหลังเรานี้นะครับก็ด้านข้างผมเนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคลยุคเก่าๆของหลวงพ่อนะครับผม
ครับ
นะที่หลวงพ่อท่านได้สร้างไว้จากอดีตเพราะว่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ด้วยที่หลวงพ่ออ่าที่เป็นคนแกะให้หลวงพ่อใช่ไหมครับแล้วก็จะหลวงพ่อเป็นคนจาน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
คือหลวงพ่อเนี่ยด้วยความที่เป็นเจ้าอาวาสท่านมีงานศาสนกิจของของสงฆ์เนี่ยยุ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านเองท่านก็ในปัจจุบันท่านจะแกะวันหนึ่งได้ไม่กี่องค์ยิ่งเวลาต้องรับแขกด้วยก็แทบไม่มีเวลา
อืม ครับ ครับผม
ครับผมก็จะมีลูกศิษย์ช่วยช่วยในเรื่องของการแกะบ้าง
อืม ครับผมแต่ในตู้นี้คือเป็นฝีมือของหลวงพ่อทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นยุคเก่าด้วยใช่ไหมผมเห็นอันนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นวัตถุมงคลในรุ่นที่ผ่านๆมาครับอย่างอย่างองค์นั้นด้านในนะครับก็จะเป็นพญาวานร
รุ่นแรก
อ่าหล่อบูชารุ่นแรกเลยเป็นเนื้อสำริด
อืม ยังมีให้บูชาเหรอทางวัดตอนนี้
อ๋อไม่มีแล้วครับในปัจจุบันราคาค่อนข้างแพงมาก
ไม่มีนะ แพงใช้คำว่าแพงมากนะครับแต่ว่าแต่รูปนั้นสวยนะองค์องค์องค์ในนั้นสวยมาก
ครับเป็นเป็นหล่อสำริดรุ่นแรกเลยครับ
ก็คือจะเป็นรุ่นเก่าๆที่ทางวัดหมดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับหลวงพ่อท่านก็เก็บไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดูว่าในยุคที่ผ่านๆมามันมีวัตถุมงคลอะไรออกมาบ้างเพราะว่า
เป็น อืม ครับ
ส่วนใหญ่เวลาเช่าหากันไปเนี่ยก็เอาไปบูชาแล้วก็เก็บเงียบไม่ค่อยไม่ค่อยสู่ตลาดเท่าไหร่
ไม่ค่อยอ๋อ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญต่างๆนะครับ
ครับเป็นเหรียญเป็นล็อกเก็ตที่พัน
แล้วก็นี่งานพวกนี้เป็นงานแกะของพ่อหมดเลยเหรอเห็นว่า
ใช่ครับ
งาตรงนั้น นะ
หลวงพ่อท่านแกะเองกับมือเลยครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นพระ
หลายหลายสิบปีแล้วครับ
อันนี้ก็พระปิตาก็เป็น
อันนี้เป็นเป็นปิดตาบูชานะครับเป็นรุ่นเดียวกับปิดตาถ้าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกปิดตาสี่นัด รุ่นเดียวกันเป็นปิดตาองค์เล็ก
คืออะไรครับ ปิตาสีนัดคืออะไรครับ
อ่าเป็น
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์ใช่เยอะเลย
อ๋อ
แล้วก็อ่าล่าสุดเลยอ่ะที่ที่คนมากระหน่ำเช่าหมดวัดเลยก็คือ อ่ามีลูกน้องของสทเขาไปโดนยิง
อืม
สี่นัดสี่แชะไม่ออก
อืม
ทีนี้มันก็เลยเล่าขานท่าน
ปีอะไรเนี่ยทำไมผมไม่รู้เรื่องเรื่องนี้
ทาง
<chuckles> ผมไม่มีได้ไงปีอะไรนี่
น่าจะประมาณปีห้าเจ็ดห้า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 ครับ
ห้าห้า สิบกว่าปีนะอืมผมไม่มีรุ่นนี้
ครับผม
มันแกะจากไม้เสาโบสถ์วัดเครือวัน
อ๋อในเสาเสาโบสถ์
พี่หมาเอากล่องมาหน่อยอันนี้คือตัวอย่างปิดตา
อืม
แกะนะครับสี่นัดของที่ที่วัดออก
อ๋อเขาเรียกปิดตาสี่นัด
ใช่ครับ
อ๋อนี่มี
ลูกศิษย์เขาเรียกกันเอง
ครับ
ครับหลวงพ่อถ้าเป็นปิดตาแกะท่านก็เรียกปกติแต่ว่าพอดีมันเป็นมีประสบการณ์ใช่
อืม รุ่น อ๋อปิดตาสี่นัดโอ้โหนี่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยเรื่องนี้ไม่รู้ได้ยังไงโทษนะ
ใช่นี่ก็นี่ก็เรื่องพ่อทำเป็นองค์บูชาไว้สำหรับตั้งบูชาที่บ้าน
อ๋อ นี่ปิดตาสี่นัดนะครับผม
ใช่ครับ ก็หมดเลยหมดตู้หมดวัดเลยทีเดียวคนก็มาเช่าไปหมดเลย
หมดแล้ว อืม อันนี้ก็จะมีพวก
เพราะว่าประสบการณ์เยอะมากครับ
คล้ายๆตลับสีผึ้งอันนี้ก็จะเป็นบล็อกยางวัตถุมงคลรุ่นเก่า
เป็นบล็อกวัตถุมงคลที่ที่ทำลายแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ทำ อ่าฮะ ครับผมอันนี้มีประหลัดขิกด้วยหลวงพ่อรู้สึกว่าหลวงพ่อเนี่ย
พวกเหรียญ ใช่ครับ
วันเมื่อกี้ก็ลืมถามไปเรื่องประหลัดขิกนี่หลวงพ่อก็ทำอยู่นะมีวิชาคาถาเสกเรื่องประหลัดขิกนะแต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ
ต้องลูกศิษย์ที่มาบ่อยๆและใกล้ชิดจะรู้ว่าหลวงพ่อเก่งเพราะว่าอันเนี้ยหลวงพ่อไปเรียนจากคนที่ทำปลัดให้หลวงปู่อี
ใกล้ชิด ถึงจะได้ อืม
เลยเขาจะจับหลวงพ่อนี่ทำ
กับมือเลย
ทำกับมือเลยสอนกับมือเลยื
อ ม
วิธีวัดวิธีให้ได้ความโค้งมีเขาจะมีสูตรวัดของเขาเลยว่าควรจะ
อืม
ยาวเท่าไหร่อะไรยังไง
สไตล์อ๋อสไตล์พ่ออีนะ
ใช่ครับ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของหลวงพ่ออี
ก็จะมีหลวงพ่อท่านเดียวที่ทำได้เลยลูกศิษย์ก็ทำไม่เหมือน
รู้สึกจะตรงหัวจะไม่เหมือนกันนะจะมียันตรงหัวใช่ไหม
หยิบดูได้ครับผม
ครับผมจะ
ของหลวงพ่อจะจะโค้งสวยมาก
สไตล์ของ อ่า นี่จะมีรู อันนี้เรื่องจริงครับที่อื่นจะไม่มีแต่มันจะมี
คือถ้าหลวงพ่อทำปุ๊บก็คือหมดจะไม่ค่อยเห็นติดตู้แล้วครับ
อ่า อืม นี่ครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับจะมีตัวนี้ด้วยแล้วก็
ครับ
เอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะเราไว้เจาะลึกกันครั้งหน้าแล้วกันนะนะนะ
อ่าได้ครับได้ครับ
นะนี่นะแต่มังกรนี่ไม่เกี่ยวนะ
เมื่อกี้
ไอ้หลวงพ่อแกะเสือด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นก็เป็นเขามาถวายมาลูกศิษย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ อ๋อถวาย
ครับ
นี่เป็นนี่สีเขียวๆนี่เนื้ออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อ
อ๋อเป็นดินน้ำมันหุ่นเป็นหุ่น นี่มีกะลาตาเดียวแกะด้วยราหูแกะอย่าบอกหลวงพ่อแกะเองนะ
อันอัน เป็นเป็นลูกศิษย์ครับเขาก็
อ๋อลูก แกะแต่ว่าแต่แต่รูปฮาวานอนนี่หลวงพ่อแกะ
อ่าลูกศิษย์ครับลูกศิษย์แกะให้
เอาแกะให้
ครับผม
วานอนที่แกะกะลาเนี่ยนะ
ดังนั้นถ้าเป็นงานแกะเป็นองค์ๆเนี่ยหลวงพ่อเลยครับ
หลวงพ่อแกะหมดเลยนะอืม นี่นะครับที่สังเกตอีกอย่างอุ้ยนี่ช่อนี้รุ่นเก่าหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่ครับรุ่นรุ่นโอนานแล้วครับตั้งแต่ปีช่วง อ่าก่อนห้าสามอีก
อืม
ครับผม
ห้าสองปีห้าสองนะ
อ่าเป็นห้าสอง
ไอ้นี่นอกจากวานอนสิ่งที่เห็นอีกสองอย่าง ฤาษี ผมเห็นฤาษีอยู่
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าผมเคยได้ยินเรื่องเล่าว่า พี่เคยได้ยินไหมที่ว่าหลวงพ่อไปเดินธุดงค์ไปเขาคิชกูฏป่ะ
เคยครับ
แล้วมันเกี่ยวมันหรือตำนานฤาษีนั่นคืออะไรมัน
อ่าคือหลวงพ่อท่านน่ะเป็นคนที่ไม่เชื่อไม่งมงายอะไร
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ท่านนิมิตเห็นเห็นท่านว่าท่านจะมาอยู่ด้วยเพราะท่านก็จะ ยังไงก็ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อทางนี้
ครับ
ทุด้วยความที่ว่าท่านเป็นพระออกบวชเป็นธุดงค์เงี้ย
อ่า ครับ ครับ
จนเขาเล่นงานหลวงพ่อจนจนอ่วมอ่ะจนจน แล้วเขาก็ว่า
เขาจะขอมาอยู่ด้วย
ใช่แล้วก็ว่าเออยอมหรือยัง
อ๋อ
คือเขาก็แสดงฤทธิ์เดชให้เห็น
อืม
ว่าเขาจะมามาอยู่
ชื่อฤาษีอะไรครับ
อ่าหลวงอ่าปู่ฤาษีสิงหน
ฤาษีสิงหน อยู่ที่เขาคิชกูฏใช่ไหม
ใช่ ใช่หลวงพ่อไปไปสักการะพระพุทธบาทแล้วเหมือนกับว่าท่านก็ตามกลับมา
ตามมา อืม
ใช่
แล้วใช่องค์นั้นไหมครับ
อ่าอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นเป็นเป็นองค์ทำมาทีหลัง
อ๋อ ไม่ใช่ฤาษีสิงหน
<laughs> อยู่ห้องอยู่บนหิ้งครับองค์องค์ไม่โตครับ
อ๋ออยู่ อยู่ข้างบน
ตอนที่หลวงพ่อปวดป่วยเอ่ออาพาธหนักๆอ่ะก็เห็นคนเดินลงมาจากหิ้ง
อืม
จากองค์เขาก็ถามว่ายอมหรือยัง
อืม
เชื่อได้หรือยัง
ปู่ฤาษีสิงหนนะ
ใช่เขาจะมาอยู่กับหลวงพ่อแล้วก็จะมารักษาญาติโยมเอาบุญกุศลอะไรอย่างนี้
เพราะบางอย่างเนี่ยไปถามหลวงพ่อจะน่าละเอียด อืม ฤาษีสิงหนนะ ผมเห็นเนี่ยมี มี มีให้บูชาอยู่
ครับมีมีเคยทำไหว้ครูอยู่ปีหนึ่งครับ
ฤาษี อ่าฮะ ฤาษีสิงหน แล้วเต่า ผมเห็นปั้นองค์เบ้อเริ่มเลยตรงนู้น
ใช่ครับเป็นพญาเต่าเรือนใช่ครับอันนี้หลวงพ่อก็ร่ำเรียนมา
เต่าเรือน ผมได้ข่าวว่าตอนที่หลวงพ่อทำเต่าเรือนเนี่ยกำลังนั่งเสกอยู่เต่าเดินขึ้นมา
ใช่ครับ
จากจาก จากจาก
จากที่ไหนก็ไม่รู้ครับอยู่ๆก็เดิน
เออ เดินมาตอน
ดุยดุยดุยมาแล้วก็มาอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ
เออ ตอนนี้เสกแล้วมาจริง ก็ตอนมีเต่าสร้างไว้รุ่นเดียวมั้ง ผมได้พยันไป พยันเต่า พยันเต่า
ก็จะมีพยัญกับเป็นการหล่อองค์เล็กๆครับผม
อ่าฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เต่าเรือน แล้วหลวงพ่อก็แกะองค์ใหญ่ๆไว้ตรงข้างพิพิธภัณฑ์ปูนปูนปั้นใช่ไหม
เป็นปูนปั้นครับ ครับ
เต่าเรือนตอนเป็นตำนานหลวงพ่อเสกแล้วเต่าเรือนขึ้นมานี่ก็ นี่ถือว่าสำเร็จนะ ใช่
คือวัดวัดบางพลีน้อยเราอยู่ติดกับชายคลองแต่ว่า
อืม เนี่ย อ่าแต่ว่าร้อยวันพันปีไม่มา
เขื่อนมันสูงด้วยครับ
อืม มันขึ้นมายัง
ก็ไม่รู้มันขึ้นมาไงแล้วมันก็เดินมามามองหน้าหลวงพ่อครับ
เนี่ยอันนี้จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นงานพิมพ์นะ ผมได้ ผมได้ยันเขียน
แต่มันจะมีจะมีรุ่นอันนี้อันนี้ก็คือถอดมาจากที่หลวงพ่อท่านเขียนใช่
จากยันเขียน ผมผม ผม ผมมียันเขียน
ตอนหลังเขียนไม่ไหวแล้ว
ผมได้ตัวเขียนมา ผมได้ตัวเขียนมา นะ ไม่ได้ขาย ไม่ต้องทักมา ของผมมี แกบอกว่าอย่า อย่าขิง อย่าขิง อย่าขิงคนในวัด
วัตถุวัตถุมงคลของพ่อส่วนใหญ่ค้าขายดีมากว่าจะเป็นพญาวานรพยันเต่าเรือนหรือพยันพญาวานรค้าขายดีหมดทำมาหากินดีหมดขอให้บอกแค่นั้นเองว่า
ครับ อืม อืม
จะไปทำอะไรยังไงท่านก็จะช่วยให้สำเร็จ
ครับ อืม อันนี้ก็ แต่อันนี้ไม่มีให้บูชาแล้วนะ อันนี้คือ
อันนี้เป็นตัวอย่างครับเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างที่หลวงพ่อเก็บไว้ในอดีต แต่ก็รู้สึกว่าล่อยหล่อไปเหมือนกันนะ รู้สึกว่าใครถ้าเป็นเจ้าภาพอะไรหลวงพ่อก็บางครั้งก็มีเมตตาให้ไป
ก็ด้วยที่หลวงพ่อท่านมุมานะที่จะบูรณะพระอุโบสถแล้วก็ซื้อที่ให้วัดเพราะว่าทางเข้าออกวัดฝั่งฝั่งทางซ้ายเนี่ยนะครับมันมันมีที่ของญาติโยมอยู่
อืม อืม อ๋อ ครับ อืม
ท่านก็เกรงว่าเวลาถ้าเกิดเขาปิดขึ้นมาญาติโยมก็จะผ่านวัดไม่ได้ท่านก็เลยดำริที่จะซื้อที่ไว้ให้วัดท่านก็เลยยอมเอาวัตถุมงคลที่ท่านเก็บของท่านไว้เองเนี่ยก็ปล่อยไปบ้างเพื่อที่จะระดมทุนมา
ออกไม่ได้อืม อืม
ซื้อที่แล้วก็บูรณะพระอุโบสถ
อืม ก็เลย
ก็เลยก็มีแบ่งไปบ้าง
เลยเรียกว่าให้ เรียกว่าเขาเรียกคนทำบุญ แล้วหลวงพ่อก็เลยมอบให้ไปนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เปิดให้บูชา แต่ตรงนี้จะเป็นที่ให้เช่าบูชา
บูชาโดยปกติทั่วไป
เช่าบูชาปกตินะครับ ก็นี้ก็จะมีไม้แกะ
ครับองค์ใหญ่
อันนี้วานอนอันนี้พญาวานร
ถ้าถ้าพูดถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออนันต์เนี่ยดังเรื่องพญาวานรแกะ
วานอน ครับ
มันก็จะมีที่เป็นแกะขนาดที่ห้อยบูชาหรือแกะที่ตั้งบูชาที่บ้าน
อืม อันนี้อันนี้ตั้งบูชาได้
ตั้งบูชามันก็จะมีบางคนที่
แล้วก็อันนี้ก็พกติดตัว
ใช่อยากเอาไปตั้งไว้ที่ร้าน
อ๋อมี มีประหลัดขิกอยู่นะครับสองอันเอ๊ะนี่นี่
ครับวันนี้เพิ่งเพิ่งใส่มาครับ
เพิ่งโชว์หรือเปล่าเพิ่งจะโชว์ธรรมดาไม่มี
เออเช่าได้เช่าได้ครับ
อ๋อเช่าได้นะนี่ มีสีผึ้งด้วยนะครับที่สัมภาษณ์ไปมีสีผึ้งอยู่ อันนี้เป็นแบบผงก็มีนะเหรียญ
ครับผม
ผงเหรียญ
หลังๆมาก็จะมีผงพุทธคุณปั๊มแล้วก็เป็นหล่อโลหะไว้ให้ให้
อ๋อยังมีรูปหล่อหลวงพ่อ
ใช่ครับให้ให้เลือกบูชา
นะครับ แต่ ขุนแผนหมดนะขุนแผนขุนแผนรุ่นนี้หมดขุนแผนผลพายนี้
<laughs>
หมดไวมากนะครับนี่ก็มี ยังพอมีอยู่นะครับก็ ใครอยากร่วมบุญบูชากับหลวงพ่อนะครับสมทบทุน
ครับผม
รู้สึกหลวงพ่อกำลังจะดีดศาลา
เป็นหอสวดมนต์เก่า
หอสวดมนต์เก่าอ๋อนะครับกำลังจะบูรณะ
ครับผม
หอสวดมนต์เก่าขึ้นไปนะครับก็มาร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลได้อันนี้ก็จะมีน้ำมันนางฟ้า ที่หลวงพ่อได้ได้อธิบายพูดนะนี่น้ำมันนางฟ้าก็มีให้บูชานะครับเป็นขวดเล็กๆพกติดตัวได้ น้ำมันนี่
คือหลวงพ่อเนี่ยจะเก่งเรื่องคาถาเกี่ยวกับเมตตามหานิยมมากลูกศิษย์อาจจะรู้เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยอยู่หลวงพ่อมาก็จะมีโอกาสได้พบกับ
อืม
คนเฒ่าคนแก่ที่เขาจะพูดถึงหลวงพ่อสมัยก่อนที่จะบวชอะ
อ่า อืม
ว่าท่านนี่ก็คือสาวติดตึมคือถ้าเป็นเป็นเป็นคนที่เก่งวิชาเรื่องเมตตามหานิยมมากนี้พอท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังหรือถ่ายทอดลูกศิษย์ฟังเนี่ยลูกศิษย์ก็อยากได้บ้างท่านก็เลยทำไว้ให้แบบว่าได้มีไว้ใช้แต่แต่อันนี้
อ่า อืม อืม อื ม
confirm มาจากเซลล์หลายๆคนบอกว่าค้าขายดีมาก
อืม
ไปพูดคุยไปอะไรเจรจาดีมาก ไปต้องไม่ต้องเปิดมาใช้เพราะชาวผมพ่อบอกว่าถ้าใช้ไปเดี๋ยวมันก็หมด
หมดนะฮะ
ให้เก็บไว้พกกับตัวไว้
ผมนี่พวกมาขอแบ่งผมที่บ้านมาดูดกันไปสลิงสลิงเลยเราเนี่ย <laughs> อืม
<laughs> หลวงพ่อเก่งมากเรื่องน้ำมันน้ำมันเมตตาเนี่ย
อืม สีผึ้งก็ไม่ธรรมดานะหลวงพ่อเสก ก็บอกเขาแล้ววาง ปากขวดแตกเลยหลวงพ่อเสก
ใช่ครับ
อืม
อ่าสีผึ้งก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันที่น้ำมันเก่าที่หลวงพ่อทำไว้ผสมไปด้วยใช่
อ่าผสมด้วย แต่ที่ผมไม่เห็นเลยตะกรุดทำไมหลวงพ่อไม่ค่อยทำตะกรุดแต่ผมก็มีนะ ตะกรุดนี่หลวงพ่อทำยากมากนะครับ
ผมก็มีแต่ว่ามันหลังๆมาท่านท่านไม่ค่อยได้เน้นไม่ค่อยถนัดทางนั้นก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ ไม่ค่อยจานนะ มีลอยกระทงจันเพน
ใคร ใครมาให้เมตตาจารย์ให้ท่านก็จารย์ให้แต่ว่าท่านไม่ค่อย
ไม่ได้จำนะ
แต่จะมีก่อนนั้นน่าจะมีมีบ้างนานมากแล้วครับ
มีไหม เพราะผมได้รุ่นจันเพนกับรุ่นอะไรไปอ่าอ่ารุ่นจันเพนแล้วก็รุ่นผมได้ไปสองรุ่นตะกรุดเสริม
อ่าครับที่เป็นดอกใหญ่ๆดอกตะกรุดธงดอกใหญ่
ตะกรุด ครับเมื่อ ครับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้สร้างนะตะกรุดเออตรงนู้นก็ยังมีวัตถุมงคลอยู่นะตรงนู้นก็ให้บูชาใช่ไหม
จะเช่าได้ครับไปดูชมได้
อ่าอันนี้ อ๋อนี่มันไม่ใช่มีพญาวานร ลิงลมวายุหะเลยนะครบเลยนะเนี่ยเพราะว่านี่มีอาวุธไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ปกติเขาจะเป็นขาวแดงดำครับแต่ว่าส่วนที่เป็นทองเหลืองอันนี้คือเป็นหล่อน้ำเลิก
อ่า อืม
ที่ที่หลวงพ่อ อ่าไปไปหล่อด้วยตัวเองทำพิธีด้วยตัวเองแล้วก็เอามาชุดแรก
อ๋อชุดนี้ อ๋อนี่คือชุดนำเลิก
ครับก็ให้ศิษย์ลูกหาได้เช่าไว้บูชาครับ
อืมนี่ตัวนำเลิกเลยนะ
ครับถ้าเป็นองค์ปกติก็จะเป็นสี แดงสีขาวสีดำ
ใช่
ปีต่อปี
วันนี้นั่งดูเออนี่มีอาวุธจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ จะม
อาวุธจะไม่เหมือนกัน
ีตรีมีพระขันแล้วก็มีกระบอง
ใช่อันนี้ปี ครับ ใช่ครับนี่ไม่เหมือนกันนะดูทรงก็จะไม่เหมือนกันพญาวานรพญาลิงลมพญาวายุหะ
ครับ ถ้าเป็นองค์สีขาวอันนี้คือ ของปีนี้เลยล่าสุด
อ่าล่าสุดนี่พญาวานรล่าสุด
ครับผมก็ยังสามารถมาเช่าบูชาได้อยู่ นะครับ
อันนี้ก็มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อได้นะครับองค์นี้ราคาไม่แต่ผมว่า
อ่า
ตัวตัวนู้นสวยว่าแต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สถานที่แต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์มีเหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าหากอันนี้ ไม่ได้อุดผงใช่ไหมรุ่นนี้
อันนี้ไม่ได้อุดจ้ะ
จะอุดองค์ใหญ่องค์ใหญ่นั่นสามหมื่น
องค์ใหญ่ใช่
ไอ้ทำบุญสามหมื่นบาท
สามหมื่นกับองค์นั้นแปดพันใช่ครับ
แปดพันนะครับจะจะอุดจะอุดผง
ใช่จะอุดผงอันนี้อันนี้สามพัน
แต่ว่านี้เสกไตรมาสอ่า
อาจจะก็จะราคาย่อมเยาลงมาหน่อยจับต้องได้
ใช่ครับอันนี้ไปบูชาได้ เราบูชาองค์เล็กไปก่อน เมื่อ สำเร็จสำเร็จผลแล้วก็ขยับขยับจะเป็นอย่างนั้นคือค่อยๆขยับไป
ใช่ ส่วนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับคือผมก็จะแนะนำว่าเช่าที่ไหวก่อน
อ่า
แล้วเกิดมากดผลก็บอกท่านว่าถ้าค้าขายดีอะไรดีก็เดี๋ยวมาเช่าองค์ใหญ่ไปบูชาซึ่งก็มากลับมาเยอะมาก
อืม ส่วนมากก็จะมา
ใช่
อ๋อนู่นนู่นนู่นดูนู่น คือนั่น คือเขาเรียกอะไรความ ความมีเสน่ห์แล้วกัน
ใช่ครับ
ลองดูนะเนี่ยสามอย่างสามองค์ข้างบนเนี่ยที่หลวงพ่อแกะเอาไว้อย่างเงี้ย มันดูแล้วอยากบูชานะครับส่วนมากคนมาบางทีไม่มีเงินไม่มีทองก็จะอธิษฐานก่อนเดี๋ยวกลับไปมีโชคมีลาภก็จะกลับมาบูชากัน
ผมเคยเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเขาก็มาเช่าตั้งแต่องค์เล็กๆแล้วก็เช่าองค์ใหญ่ๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปผมถามว่าทำไมด้วยความที่จำได้ก็ถามว่าทำไมถึงมาเช่าบ่อยเช่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาบอกว่าเขาเคยขอแสนขอแสนได้หลายแสนขอนั้นได้ล้านมันค่อยมันทวีขึ้นไปขึ้นไปแต่ว่าเขาหมั่นขอแล้วเขาก็หมั่นบูชา
อ่า อืม อืมอืม อืมคือการบูชาคือการอ่าสักการะบูชาด้วยสิ่งของตามที่เราเขาเรียกสัจจะอ่าสัจจะสัจจะที่เรา
อ่าผลไม้อะไรอย่างนั้น คือพอขอสำเร็จแล้วก็นำถวายท่านบ้างผลไม้มันก็ไม่ได้
อ่า พวกนี้มันจะเหมือนกับว่าอะไรนะ
ตอบแทน
ใช่ตอบแทนอย่างหนึ่งแล้วที่เขาค่อยๆขยับเลเวลไปเพราะว่าเหมือนตัวเล็กๆพลังเริ่มน้อยพอมีกำลังทรัพย์
อ่า แล้วเหมือนกับว่าพอยิ่งขอยิ่งไหว้เขาก็ยิ่งขออะไรที่มันใหญ่ขึ้นได้โดยที่มันมันสมเหตุสมผล
อ่า ผมเห็น ใช่ครับ
อ่าครับผม
ผมเห็นบางคนเนี่ยมีเป็นหลายๆร้อยองค์เลยนะใหญ่ๆ
โอ้บางคนมีเป็นตู้เลยครับ
เออผมเห็นหลายหลายหลายลูกศิษย์หลวงพ่ออะไรจ้ะนี่ปิดนี่ปิดตาปิดตาสี่นัดปะเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเรียกได้ว่าเขาหลงอยู่
อืม
เขาอยู่ในรังแล้วก็อ่าจังหวะที่ซ้อนไปซ้อนมาบางทีเราก็ ไม่เห็นไม่ไม่นี่ก็เลยพอไปจังหวะที่เก็บกุฏิหลวงพ่อที่ว่าช่วงดีดกุฏิมันก็เลยไปเจอ
อืม
ก็เลยนำลงมา
อันนี้หลวงพ่อแกะเองไหมหรือว่าลูกศิษย์แกะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แกะเองครับแต่หลวงพ่ออาจารย์เองทุกองค์
อืม หลวงพ่ออาจารย์เองทุกองค์นะ
ครับ
นี่มีประคำหลวงพ่อก็ทำนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยเลยนี่ตะกรุดใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ว่ามันหินอะไรเนี่ย
เป็นฟอสซิลงาครับ
อ๋อฟอสซิลงาอันนี้ ประคำหลวงพ่อก็ทำนะแกะเห็นแกะหลายอย่างนะหลวงพ่องาน
ครับ
งาน handmade หลวงพ่อนี่ทำหมดเลย นะครับ
ถ้าอะไรที่ว่าดอกมันกินนะนะท่านแกะหมด <laughs> ยกเว้นบางอย่างที่ว่ามันแกะไม่เข้าจริงๆท่านก็
อื ม ต้องเอา อารมณ์อร่วยไปอันนี้คือของปู่ฤาษีนะครับเพราะว่า
ครับ
นี่ก็ปู่ฤาษีสิงหน ไปชี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดน อาคมนะครับเพราะว่าเป็นฤาษีที่หลวงพ่อ ให้ความเคารพบูชานะครับตามมาอยู่กับหลวงพ่อจากเขาคิชกูฏ
คือถ้าไม่ไม่สุดๆแล้วท่านก็จะไม่เชื่อแหละว่าท่านืก็ไม่ได้งมงายแต่ว่าพอมัน
นะครับ อ ม ครับ
ก็ต้องเชื่อ
อ่าเจอกับตัวเจอกับตัวนะครับ
<laughs> ใช่เจอกับตัว
อืมอันนี้อันนี้ จะให้บูชา สนนราคา เดี๋ยวค่อยถามกันดีกว่าใครมาร่วมบุญกับทางวัดดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยถามกันนอกรอบดีกว่า เดี๋ยวรบกวนพี่เติ้ลช่วยพาไปชมพิพิธภัณฑ์หน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ได้เลยครับยินดีครับ
จะรวบรวม อ่า
พญาวานรที่เป็นเนื้อไม้ต่าง
พญาวานรที่ เนื้อสำคัญสำคัญร้อยกว่าชนิด
ๆใช่ร้อยกว่าชนิด
อืมแล้วจะพาไปดูด้วยว่าประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ แต่ละองค์บางทีหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระอาจจะพูดได้ไม่ไม่ไม่หมดทุกเรื่องแล้วกันเพราะว่าด้วยหาว่าอวดอุตริหาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อ่าครับ
ถามรู้สึกใกล้ชิดเลยดีกว่าว่าทำไมคนถึงหลั่งไหลกันมา สักการะบูชาองค์พญาวานรที่นี่ถือว่าตอนนี้น่าจะเป็น number one เลยว่าที่หนึ่งในตองอูและตอนนี้นะครับสำหรับองค์พญาวานรสั่งได้ของหลวงพ่ออนันต์บาพีนอนครับผมขอตัวขอเชิญพี่หน่อยในการ
ครับครับ ยินดีครับยินดีครับ ครับผม
พาไปแนะนำหน่อยนะครับผม
ก็เลยบนว่า เดี๋ยวถ้าสิ่งที่เขาต้องการสำเร็จเดี๋ยวจะเอาพิซซ่ามาถวายสิบถาดเลือกคนแรกเลยสิบถาดปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาบนบานศาลกล่าวไว้มันก็สำเร็จ
อืม พญาไม้คูคุมเลย
ใช่ครับแล้วก็มีองค์บริวารเนี่ยร้อยแปด
นี่ ครับ
ครับ
มะฮอกกานี
ก็ แกะจากไม้ ต่างๆที่เป็นมงคลและไม้หายาก
ไม่ใช่ผมมองว่าอะไรรู้ไหมลองดูบางองค์เนี่ยเป็นเป็นฤาษีอ่ะ
ครับ
เหมือนเหมือนเป็นฤาษีเป็นวานรที่เป็นฤาษีอ่ะเพราะมันเป็นมีชฎาแบบฤาษี
ใช่ใช่เป็นวาน
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ